ครับผมสวัสดีครับผม อันนี้ผมมาถ่ายวิดีโอเก็บไว้นะ ผมออกไปทำงานแล้ว อันนี้ไม้ต้นนี้เป็นไม้ที่ผมขุดมาจากทุ่งนานะที่เคยปลูกทิ้งไว้ อันนี้ดอกชั้นเดียวแต่เขามีเอกลักษณ์ที่ดูสวยดูหวานดีนะเห็นไหมดอกสวยดีนะผมไม้สมบูรณ์นะไม่สมบูรณ์ แต่ไม้รากก็ยุ่งยุ่งเหยิงๆแบบนี้เรายิ่งเพิ่งไปตัดแต่งเขานะปล่อยไว้ก่อนก็ได้นะเรายังมีเวลาพอ อันนี้มาให้บีวันนั้นเป็นน้ำยางรากนะครับผมให้ ให้เพื่อเขากลับมาฟื้นตัวไวก็ผสม กับน้ำเนาะให้ สิบวันต่อครั้งนะอย่าให้บ่อยนะคุณพ่อให้สิบวันต่อครั้งก็พอ ก็ลดลงประมาณนี้นะเดี๋ยวคอยมาดูว่าการให้น้ำยางรากอันนี้ให้ครั้งแรกวันนี้นะครับผมอันนี้ผมปลูกไปผมปลูกเอาไว้แล้ว สี่วันห้าวันนี่แหละนะถ้าใจผิดห้าวันวันนี้เป็นวันที่ห้าก็มาให้น้ำยางรากเดี๋ยวรอดูว่า ผลการตอบรับว่าเราเราให้น้ำยางรากไปจะเป็นยังไง ก็ผมต้องรีบไปทำงานแล้วเพราะว่าผมถ่ายดูเก็บไว้นะ พอดีอีกไม่นานต้องออกมาที่บ้านแล้วเพราะว่าพ่อกับแม่แกแก่มากแล้วแกจะหลงหลงลืมลืมนะผมเองก็ต้องไปทำงานไม่ได้แล้ว ต่อไปในข้างหน้าก็ต้องพยายามดิ้นรนทำงานหาทุนก่อนนะหาทุนเก็บไว้จะได้ทำงานที่บ้าน ครับผมก็ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่ช่วยเหลือมาขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชม แล้วตอนนี้จะเอาถ่ายให้ดูเรื่อยว่าเออเราให้ทำงานหลักแล้วมาเราจะสมบูรณ์จริงจะโอเคเข้ามาไหมนะขอบคุณครับผมบ้าวลูก บ้าว ไอ้บ้าว ไอ้ลูกชายขอบคุณครับผมสวัสดีครับ